สวัสดีจ้า ขวัญใจฟาร์มเห็ด สวัสดีนะจ๊ะ นี่วันนี้เราก็จะมาพ่นยาบริเวณรอบๆ โรงเรือนที่เราใช้บ่มก้อนเนาะ รอบโรงเรือน บริเวณพื้น บริเวณหลังคา เพราะว่าตอนนี้เริ่มสังเกตว่าเหมือนจะมีไรมา ไรเริ่มมี แต่ว่ายังไม่ถึงกับกวนก้อนเห็ดนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นยาที่เราใช้วันนี้ อันนี้แถวสุโขทัยเขาก็จะเรียกว่ายาปูเนาะ มันจะเป็นผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงคาน ก็คือพวกสัตว์มีพิษแล้วก็ไม่มีพิษ แต่ว่าต้องเป็นสัตว์ที่ไม่มีเลือดนะจ๊ะ แมงป่อง มด ตะขาบ กิ้งกือ หอยทาก ไร อะไรแบบเนี้ย ได้หมดเลย นี่เราก็จะใช้ยาปูผสมกับน้ำเปล่าให้คนให้เข้ากันให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เทน้ำส้มควันไม้ใส่ลงไป น้ำส้มควันไม้อันนี้ก็คือเมื่อก่อนเราเผาถ่านใช้เองเนาะ ก็จะได้น้ำส้มควันไม้จากการเผาถ่านด้วย น้ำส้มควันไม้ก็มีประโยชน์หลายอย่าง สามารถฉีดพ่นผักได้ แล้วก็ป้องกันแมลงอะไรแบบเนี้ย ส่วนมากเขาจะเอาฉีดในโรงเห็ดกันด้วยนะจ๊ะ เพราะว่ามันสามารถไล่แมลงได้ นี่พอเราผสม พอเราผสมยาเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอายาเทลงไปในเป้ฉีดยาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปให้เต็มเป้เลย วันนี้เราจะฉีดพ่นทั้งหมดประมาณสองถังเนาะ ตอนนี้พ่นไปได้แล้วหนึ่งถัง ก็จะไปพ่นซ้ำอีกทีนึงนะจ๊ะ ส่วนมากที่ฟาร์มของเราถ้าเริ่มมีไรหรือว่ามีอะไรรบกวนแบบเนี้ย เราก็กลัวมันจะมากวนหน้าก้อนเชื้อเห็ดที่เราบ่มไว้ เพราะว่าถ้าไรเข้าหน้าก้อนแล้วมันจะทำให้เชื้อที่เราบ่มอะ มันจะกินเชื้อในก้อนเห็ด ค่อยๆ กินจนเชื้อหายนะจ๊ะ นี่คนฉีดเขาก็จะมีใส่หน้ากากป้องกันสารเคมีเรียบร้อยเนาะ หน้ากากอันนี้เราก็คือซื้อมาใช้งานที่ว่าเราปั่นฟาง เพราะว่าตอนที่เราปั่นฟาง เราปั่นฟางแห้งนะจ๊ะ มันก็จะมีฝุ่นมีอะไรบ้าง เราก็คือซื้อหน้ากากไว้กรองฝุ่น แล้วก็กรองกลิ่นสารเคมีอะไรพวกเนี้ย นี่ก็คือใส่ยาผสมน้ำเรียบร้อย เตรียมติดเครื่อง เอาไปพ่นในโรงเรือนกันนะจ๊ะ นี่ตอนที่เรา เวลาที่เราพ่นเนาะ เราก็คือสามารถพ่นลงไปที่พื้นโรงเรือนแล้วก็ด้านบนได้เลย แล้วก็สามารถพ่นที่ก้อนเห็ดได้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าพ่นไปแล้วก้อนที่เราบ่มเชื้อไว้มันได้กลิ่นเหม็นของยาของสารเคมีเนี่ย มันจะทำให้เชื้อหยุดเดิน ก็คือไม่เกี่ยวนะจ๊ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดดอกเนาะ ไม่เป็นอะไร เพราะว่าเราเคยทำมาแล้วถึงพูดได้แนะนำได้นะจ๊ะ เนี่ยเราก็จะฉีดพ่นไปให้ทั่วบริเวณที่เราทำเห็ดกันเลย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณที่ปั่นฟาง หมักฟาง อัดก้อน แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือในโรงเรือนที่เราใช้เปิดดอกนะจ๊ะ แล้วก็จะพ่นไปแบบนี้เลย พ่นตั้งแต่ด้านบนลงมาเลย แล้วก็บริเวณด้านข้าง อันนี้เราพ่นไปแล้วรอบนึง อันนี้ก็คือจะมาพ่นซ้ำนะจ๊ะ แล้วก็พอเราพ่นยาเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็คือคนที่เป็นคนฉีดพ่นยาแบบนี้ก็คือต้องรีบไปอาบน้ำเนาะ เพราะว่ามันเป็นสารเคมี เพราะตัวยาปูมันเป็นสารเคมี แต่ว่าตัวน้ำส้มควันไม้นี่คือไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะจ๊ะ น้ำส้มควันไม้มันก็ได้มาจากการที่เราเผาถ่าน แล้วก็มันมีควันออกมา แล้วเราก็ทำให้มันเป็นน้ำหยดออกมาเป็นน้ำส้มควันไม้เนาะ และนี่ก็คือวิธีการกำจัดไรกำจัดแมลงในโรงเรือนส่วนหนึ่งที่เราใช้นะจ๊ะ เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับปรุงใช้กับในฟาร์มที่ว่ามีไรรบกวนได้นะจ๊ะ แล้วก็ลูกค้าเราที่เขาเอาก้อนไปเปิดดอกอะ ลูกค้าบอกว่าเขาจะพยายามพ่นน้ำส้มควันไม้ภายในโรงเรือนอยู่ตลอดเวลา เพื่อป้องกันแมลงไรอะไรแบบเนี้ยนะจ๊ะ ก็จะเน้นพ่นตอนที่ว่าเก็บดอกหมดแล้ว เห็ดออกหมดรุ่นแล้ว เขาก็จะพ่นน้ำส้มควันไม้สักหนึ่งรอบอะไรแบบนี้